สาวอิ๋วลองมาแชร์วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนมากับเรื่องที่ว่า กรณีที่เราโพสต์คลิปของเราหรือแชร์คลิปของเพื่อนๆนะคะ ไปในสถานที่ต่างๆ หรือแชร์เข้าไปในโปรไฟล์ของเรานะคะเพื่อนนะ กรณีที่เขามีการแจ้งเตือนเราว่าคลิปของเราขัดต่อมาตรฐานชุมชน หรือละเมิดกฎชุมชน หรือที่เขาแจ้งเราว่าคลิปของคุณถูกลบออกเนื่องจากคลิปของเรานะคะ ขัดต่อมาตรฐานชุมชนผลที่จะตามมากับคลิปที่เราละเมิดกฎชุมชนนะคะเพื่อนนะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเป็นโฆษณาใน stream นะคะ เพื่อนๆจะไม่สามารถสร้างรายได้จากคลิปของเพื่อนๆนะคะ ในระยะเวลา เจ็ด วันค่ะเพื่อนๆ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มีการละเมิดและทำผิดกฎ หรือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอีกภายใน เก้าสิบ วัน เพื่อนๆจะสูญเสียความสามารถในการสร้างรายได้โฆษณา stream เป็นระยะเวลา สามสิบ วันค่ะ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเขาแจ้งเตือนเราแล้วนะคะเพื่อนนะ เราจะโดนจำกัดในระยะเวลาแค่ เจ็ด วันนะคะ แต่ถ้าเรามีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะจำกัดเราในระยะเวลา สามสิบ วัน หรือมากกว่านั้น หรือจะไม่สามารถสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอของเราอีกนะคะ เพื่อนนะต้องระมัดระวังค่ะ ต่อไปนะคะ หากเรามีการทำคลิปหรือโพสต์หรือแชร์คลิปที่เป็นการละเมิดกฎชุมชน หรือมีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาจะเกิดอะไรขึ้นกับคลิปรีลหรือโฆษณาในรีลที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำกันนะเพื่อนนะ หากเขาแจ้งว่าเรามีการละเมิดกฎชุมชนหรือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา แล้วเขาได้ลบคลิปของเราออกนั้น สิ่งที่เราจะเจอคือ เขาจะจำกัดการสร้างรายได้จากคลิปรีลของเราเพื่อนๆ ในระยะเวลา เจ็ด วัน แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนใดทำผิดกฎซ้ำอีกแค่เพียงหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนนะ ฟังดีๆนะคะ แค่เพียงหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อนๆจะโดนตัดสิทธิ์การสร้างรายได้จากคลิปรีลไปตลอดเลยนะคะเพื่อนนะ ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆค่ะ อันนี้กฎของเขามีชัดเจนเลยนะเพื่อนนะ ต้องระมัดระวังจริงๆค่ะ และในส่วนของดาวหากมีการแจ้งเตือนเราจะโดนจำกัดในระยะเวลา สามสิบ วันค่ะ สาม อย่างนี้ระมัดระวังให้ดีในการที่ลงคลิปหรือแชร์คลิปนะคะเพื่อนนะ ฝากไว้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะเพื่อน